น้ำมันจะลดกี่โมง เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญของประเทศนะครับ ผมอยากให้ชาวไทยทุกคนเนี่ยได้หาความรู้หาข้อมูลในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ผมฟ้าครามนะครับ เรื่องแรกเลยนะครับที่สำคัญและก็ง่ายมากๆ คือผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ก่อนว่าใครเนี่ยอยู่พรรคไหน เพราะผมนะครับเห็นผู้สนับสนุนก้าวไกลเวลาที่จะอยากจะโจมตีรัฐบาลหรืออยากจะโจมตีพรรคเพื่อไทยนะครับ แต่มาพิมพ์ว่าน้ำมันจะลดกี่โมงเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าด้านพลังงานเนี่ยท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค ท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแล้วก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วย ซึ่งท่านอยู่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับ คือคุณรู้ไว้ก่อน คุณจะได้ไม่โจมตีผิดนึกออกไหมอย่างน้อยเรื่องนี้มีข้อมูลนิดนึง เพราะว่าถ้าคุณอยากจะโจมตีเพื่อไทย อยากจะโจมตีนายก โจมตีรัฐบาล เอาเลยคุณเชิญเลยทำได้เลย ผมไม่รู้สึกอะไรเลยครับ และโอเคดีด้วย เพราะเอาเข้าจริงๆเนี่ยด้อมส้มหลายๆคนฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยยังหาว่าผมเป็นนายแบกเพื่อไทยอยู่นะครับ เรื่องนี้ปัญหาของประเทศเลยนะฮะอ่ะรู้อย่างนี้คงอยากจะโจมตีรัฐบาลเดิมแล้วใช่ไหมรัฐประหารเผด็จการลุงตู่ ผ่านมาตั้งเก้าปีแล้วทำไมไม่ทำเรื่องแรกนะครับเรื่องน้ำมันขึ้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการจัดสรรงบประมาณนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะครับว่าจะทำให้น้ำมันถูกลงเนี่ยมันจะต้องจัดสรรงบประมาณอะไรยังไงเท่าไหร่ทำไมไม่ทำแต่มันเกี่ยวกับโครงสร้างพลังงานด้านน้ำมันที่ถูกหมักหมมเรื่องนี้มากว่า ห้าสิบเอ็ด ปีแล้วครับแล้วทำไมไม่มีใครทำก็เพราะว่าคนที่มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคนก่อนๆก่อนๆก่อนๆเนี่ยนะครับไม่มีใครผุดโปรเจกต์ที่มีวิสัยทัศน์ที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้อย่างจริงจังไงครับหรือบางคนอาจจะคิดได้นะไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ไม่กล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรคที่หนักหนามากทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของพลังงาน ทีนี้คุณฟังดีๆนะครับ การผันผวนของราคาน้ำมันเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับตลาดโลกครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับคือผู้ซึ่งตั้งราคาขายให้กับรัฐโดยที่เราไม่เคยรู้ต้นทุนมาก่อนไม่เคยมีใครมาแจกแจงที่ไปที่มาตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบัน
ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่เคยทราบต้นทุนนะฮะของผู้ประกอบการ ผมก็แปลกใจฮะเราอยู่กันมาตั้ง สี่สิบห้าสิบ ปี ไม่เคยมีกำหนดว่าเขาต้องแจ้งต้นทุนเรานะครับ
ทีนี้พอเราไม่รู้ต้นทุนเขาก็กำหนดราคาสบายเลยสิแต่วันนี้ครับเราเกิดคีย์แมนคนสำคัญของประเทศขึ้นมาก็คือท่านพีรพันธ์สารีรัฐวิภาครัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องนี้คือหนึ่งครับท่านพีรพันธ์แสบมากเลยนะครับให้กลุ่มทุนแล้วก็บริษัทเอกชนเนี่ยนะครับแจกแจงต้นทุนราคาน้ำมันให้กับรัฐได้ทราบในทุกๆขั้นตอน โดยจะมีผลบังคับใช้เมษายนหกเจ็ดนี้นะครับและที่สำคัญกว่านั้นครับคือการแก้ปัญหาการผันผวนของราคาน้ำมัน ของประเทศไทยนะครับจากผลกระทบของการผันผวนจากตลาดโลก โดยการตั้งศูนย์สำรองและวิจัยน้ำมันขึ้นมาครับทีนี้พอเราสำรองน้ำมันได้เองราคาน้ำมันมันผันผวนใช่ไหมครับแทนที่เราจะเอาเงินไปอุดเราก็เอาน้ำมันของเราเนี่ยแหละที่เรามีเองเนี่ยสำรองไว้เองเนี่ยไปโปะ แล้วราคาของเดือนที่แล้วมันต่ำกว่าราคาของวันนี้สมมุตินะแต่ก่อนหน้านี้เราไม่รู้ต้นทุนที่มาที่ไปไงผู้ตั้งราคาเขาก็เอาราคาที่ของวันนี้เลยแต่ที่ไหนได้ครับจริงๆแล้วราคามันคือของเดือนที่แล้วที่มันต่ำกว่าอะไรแบบนี้ ก็โดนสับขาหลอกมาตลอดเป็นสิบ สิบปีละ
โครงสร้างราคาน้ำมันจะประกอบด้วยสองส่วน ผมพูดภาพใหญ่คือตัวน้ำมันกับภาษีสองส่วนเนี่ยแทบจะเรียกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยครับตามโครงสร้างปัจจุบันพูดง่ายๆคือราคาน้ำมัน สี่สิบ บาทเนี่ยเป็นต้นทุนสักยี่สิบกว่าบาทที่เหลืออีกเกือบยี่สิบ บาทเป็นภาษีเราจะเห็นว่าน้ำมันที่แพงเนี่ยมันไม่ได้แพงที่ตัวน้ำมันอย่างเดียวสำหรับประเทศไทยและอีกส่วนหนึ่งก็คือที่เอาทางด้านเกษตรมาผสมจะเป็นเอทานอลจะเป็นปาล์มจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งในอดีตถูกต้องเพราะว่าถูกราคาถูกแต่วันนี้แพงกว่าน้ำมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องเอาส่วนผสมที่แพงกว่ามาผสมอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ต้องหาแนวทางแก้ไข
ในช่วงนี้นะครับโค้งสุดท้ายนี่นะฮะถ้าไม่อยากให้ท่านพีรพันธ์ทำสำเร็จเนอะพวกกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยก็แกล้งท่านพีรพันธ์ ก็ทำน้ำมันให้มันขึ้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 น เพื่อที่จะโจมตีท่านพีรพันธ์แล้วก็ให้คนที่ไม่รู้ข้อมูลอย่างหลายๆคนเนี่ย ก็ งงกันไปบอกทำไมน้ำมันขึ้นทำไมน้ำมันขึ้นทำไมน้ำมันขึ้นโอ้ยอ๋อทำไมรัฐบาลเป็นอย่างนี้ทำไมทำไมนี่ไงผลพวงของลุงตู่ทำไมเป็นแบบนี้แต่จริงๆแล้วเป็นไงครับวันนี้ถ้าเราไม่เชียร์ท่านพีรพันธ์ให้ทำได้ เราจะเชียร์ใครครับนี่คือผลประโยชน์ของประเทศไทยอย่างมหาศาลเป็นแสนแสนล้านถ้าผู้สนับสนุนก้าวไกลเอาจะสะใจนี่มันฝั่งตรงข้ามฉัน ฉันทำให้ล้มลงได้เนี่ยฉันสะใจ แต่ประเทศกลับเสียหายย่อยยับนะครับ คุณอาจจะชนะนะครับที่คุณโจมตีท่านพีรพันธ์ได้ แต่คุณจะชนะบนซากปรักหักพังของประเทศ เพราะฉะนั้นหยุดเรื่องพรรคหยุดเรื่องสีหยุดเรื่องความขัดแย้งไว้ก่อน เพราะว่าวันนี้เราต้องเชียร์ให้ท่านพีรพันธ์ทำเรื่องนี้สำเร็จให้ได้ ไหนๆ ผมเองก็เป็นคนส่วนน้อยอยู่แล้วนี่คุณก็ไม่ได้มาเกรงมากลัวอะไรอยู่แล้วนี่มันจะเป็นอะไรครับที่จะสนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจท่านพีรพันธ์ในเรื่องนี้ ทำให้สำเร็จนะครับท่านพีรพันธ์หัวเด็ดตีนขาดยังไงเนี่ยผมก็จะเชียร์ท่านพีรพันธ์ให้ทำสำเร็จในเรื่องนี้ให้ได้นี่คือเรื่องใหญ่ของประเทศจริงๆครับทุกคนครับ